ແບບເຂົາເຈົ້າກົວໂຄວິດ <laughs> ບໍ່ດີ ຄືດຽວກັນຫັ້ນລະ. ອັນນີ້ປະສົບຜົນສຳເລັດ ເຈົ້າເນາະ.
ໂດຍ ຂອບໃຈ. ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ.
ແຕ່ກີ້ຫັ້ນໄປດຳນາ ໄປດຳນາແລ້ວໄປຢຽບຕໍໃສ່ ໄປຢຽບຕໍຢູ່ພື້ນຫັ້ນນ້ອຍໆໜຶ່ງ ແລ້ວເໝັນ ເໝັນແລ້ວໄປໂຮງໝໍ ໄປໂຮງໝໍແລ້ວອອກມາຈາກໂຮງໝໍ ວ່າຊິນອນໂຮງໝໍແລ້ວ ແມ່ດອງລະວ່າໃຫ້ໄປຄລີນິກ ໄປຄລີນິກແລ້ວລະເຈາະ ເຈາະແລ້ວເໝັນແຮງແລ້ວໄປໂຮງໝໍ ໄປໂຮງໝໍເສດຖາແລ້ວປົວ ແລ້ວເພິ່ນກໍວ່າດົນຄັນດີກໍໄດ້ ກໍເລີຍອອກຈາກໂຮງໝໍມາ ແລ້ວກໍມາຢູ່ເຮືອນນີ້ແຫຼະ ມາຢູ່ເຮືອນແລ້ວກໍນ້ອງສາວເພິ່ນວ່າ ໂອ້ຍ ວ່າຊັ້ນ ເອົາໂຕນີ້ໄປກິນເບິ່ງດູແມ່ປ້າເອີຍ ວ່າຊັ້ນ ຢານີ້ນະ ອອກອັນລົງເຟສລົງຫຍັງນີ້ນະ ວ່າຊັ້ນ ກໍເລີຍເອົາມາເບິ່ງ ໂອ້ ເນາະ ຄັນໂຄສະນາຊ່ອງ 7 ຢານີ້ເດ້ ຢາໂຕນີ້ນີ້ເດ້ ເພິ່ນກໍສົ່ງມາໃຫ້ທາງໂທລະສັບວ່າ ແມ່ປ້າລອງກິນເບິ່ງດູ ວ່າຊັ້ນ ກິນເບິ່ງວ່າ ຂ້ອຍລະມາເຊື່ອວ່າອອກໂຄສະນາຊ່ອງ 7 ຫັ້ນ ຂ້ອຍກໍໝັ້ນໃຈວ່າ ອັນນີ້ບໍ່ໄດ້ເວົ້າວ່າຕົວະໃດ ຂ້ອຍກໍໝັ້ນໃຈວ່າຢາໂຄສະນາຊ່ອງ 7 ຕ້ອງດີ ເພາະວ່າຂ້ອຍຊ່ອງ 7 ນີ້ເປັນຊ່ອງທີ່ວ່າຂ້ອຍໂປດເລີຍນະ ຂ້ອຍເບິ່ງຕະຫຼອດເນາະ. ຂ້ອຍກໍວ່າ ໂອ້ເນາະ ເອົາມາກິນລອງເບິ່ງ ຂ້ອຍກໍສັ່ງເລີຍເດ້ ເຫັນປັບແລ້ວຂ້ອຍກໍວ່າ ເອີ ພໍ່ມຶງສັ່ງລອງເບິ່ງດູ ເອົາມາກິນລອງເບິ່ງ. ກ່ອງທຳອິດນີ້ກໍກິນກໍຄືວ່າບໍ່ດີດອກ ກ່ອງທຳອິດນີ້ນະ ໝົດກິນມື້ໜຶ່ງສອງອັນ ສອງແຄບຊູນ ກໍຄືວ່າ ໂອ້ ຄືວ່າບໍ່ດີ ຄືວ່າບໍ່ແດງຂຶ້ນ. ບັດກ່ອງທີສອງພີ້ ກ່ອງທີສອງໝົດຮອດເຄິ່ງກ່ອງແລ້ວ ແດງເປັນຜືດຂຶ້ນມາແລ້ວ ແດງຊີ້ນຂຶ້ນມາແລ້ວ ໂຕທີ່ວ່າມັນເໝັນໆຫັ້ນກໍຖືວ່າກິ່ນລົດລົງ ກິ່ນເໝັນ ກິ່ນເນົ່າຫັ້ນລົດລົງ. ກ່ອງທີສາມ ຊີ້ນແດງຂຶ້ນມາ ຂ້ອຍກໍວ່າ ໂອ້ເນາະ ດີ ດີແລ້ວ ບັດນີ້ນະ ຈັ່ງໃດກໍດີແທ້ໆແຫຼະວ່າ. ແລ້ວອັນໂຕທີ່ວ່າເໝັນຫັ້ນກໍເຊົາ ທີ່ວ່າເໝັນ ເຮົາເໝັນໆຫັ້ນ ມາກິນກ່ອງທີສາມເຊົາ ແລ້ວກໍສືບຕໍ່ມາກິນຮອດ 12 ກ່ອງ ສືບກິນມາຊີ້ລະ ກິນໄປ ປົວໄປ ງຸ້ມໄປຊີ້ແຫຼະ ເບິ່ງ <laughs> ຕີນກໍດີຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ຍ່າງໄດ້ເລີຍເດ້ ໄປວັດໄດ້ເລີຍເດ້. ເອົາໄດ້ແລ້ວບໍ່?
ໂອເຄ ຂອບໃຈ.
ຢາກກິນສະໝຸນໄພນີ້ກໍກິນຕໍ່ເນື່ອງຢູ່ ກໍຢາກດີແຫຼະ ຢາກຍ່າງໄດ້ ຢາກຍ່າງອັນນັ້ນ ຫາກຊິສັ່ງກິນຕໍ່ເນື່ອງໃຫ້ດີພຸ້ນແຫຼະ ຈັ່ງຊິເຊົາກິນ.
พี่จอยคะ โรคเบาหวานเนี่ยเป็นโรคที่พบได้มากในผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยยาที่ใช้ก็อาจนำมาซึ่งผลข้างเคียงในอนาคตค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะ เรามีเรื่องที่น่ายินดี เพราะว่าล่าสุดนี้เองค่ะ นักวิจัยไทยสามารถไปคว้ารางวัลนะคะน้องชมพู่ และเป็นเวทีระดับโลกด้วยค่ะ ในการวิจัยยาตัวช่วยจากสมุนไพร เพื่อที่จะดูแลผู้ป่วยเบาหวานนะคะ ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานกันเลยค่ะ
โรคไต เลือดเป็นพิษ เป็นผลข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้นได้จากการรับประทานยารักษาโรคเบาหวานในปัจจุบันนี้นะคะ แต่ว่ามีข่าวดีมาบอกผู้ป่วยโรคเบาหวานทุกคนเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้มีการวิจัยนะคะ สารสกัดจากพืชสมุนไพรไทยนั้นมาทำเป็นยารักษาโรคเบาหวาน โดยไม่มีผลข้างเคียงด้วยแหละค่ะ ซึ่งเป็นผลงานของด็อกเตอร์คนเก่งคนนี้ ดร.จริยาค่ะ อาจารย์จริยา ร่มสายหยุด อาจารย์ประจำภาควิชาเคมี คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ได้คิดค้นผลงานวิจัยสร้างสรรค์สารสกัดจากพืชสมุนไพรที่มีอยู่ในประเทศไทย เพื่อช่วยรักษาโรคเบาหวาน รักษาสมดุลของระดับน้ำตาลในเลือด พร้อมลดปริมาณการใช้ยาให้กับผู้ป่วย
เห็นผลนะคะ ภายในประมาณสัก 8 สัปดาห์ ก็คือว่าจะช่วยในการลดระดับน้ำตาลในเลือด เสร็จแล้วเนี่ยก็จะรักษาสมดุลในเลือด คือของเราจะไม่ใช่ว่าลดอย่างเดียวจนเกิดอาการข้างเคียง
ผลงานของอาจารย์จริยาได้สร้างชื่อเสียง สามารถคว้าเหรียญทองด้านนวัตกรรมจากเวทีนานาชาติ นอกจากความมุ่งมั่นในการวิจัยและค้นคว้ามานานหลายปี ส่วนหนึ่งที่สำคัญคือความร่วมมือและแรงสนับสนุนที่ดี
โรคเบาหวานเนี่ยก็จะมี 2 ประเภทหลักๆนะครับ ก็คือโรคเบาหวานประเภทที่ 1 และประเภทที่ 2 ซึ่งร้อยละกว่า 95 เนี่ยเป็นเบาหวานประเภทที่ 2 ก็คือ ตอนที่เราเกิดมาก็มีอินซูลินผลิตเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าพออายุเริ่มมากขึ้น หรือวิธีการใช้ชีวิตนะครับ การไม่ออกกำลังกายหรือการทานหวานมากเกินไป มันก็ก่อให้เกิดการเหนี่ยวนำการเกิดโรคเบาหวานประเภทที่2นะครับ ซึ่งในทางการแพทย์เนี่ยก็เกิดจากการที่ร่างกายมีสภาวะดื้อต่ออินซูลิน หรือปริมาณอินซูลินไม่เพียงพอนะครับ ซึ่งในสาเหตุหลักๆเลยนะครับ เกิดจากการที่ร่างกายมีการอักเสบอย่างเรื้อรังจากสภาวะที่มีน้ำตาลมากเกินไปนะครับ เราเรียกสภาวะนี้เรียกว่า oxidative stress นะครับ การที่มีน้ำตาลมาก แล้วก่อให้เกิดโปรตีนชนิดหนึ่งที่เรียกว่า IL-1 IL-1 เนี่ยถือว่าเป็นมีชื่อเรียกเต็มว่า interleukin 1 นะครับ ในเชิงของการพัฒนายายุคใหม่นะครับ ในตอนนี้ก็มีแนวทางการพัฒนาที่ต้องการไปยับยั้งตัวโปรตีน IL-1 นะครับ เป็นตัว drug target ตัวใหม่ๆนะครับ ในเชิงของบริษัทยาต่างประเทศก็ตาม ก็มีแนวคิดที่จะหรือมีการทำ clinical trial ในเรื่องของ IL-1 inhibitor นะครับ ในส่วนของการพัฒนานวัตกรรมจากสมุนไพรนะครับ ที่ตัวของสมุนไพรเนี่ยมีสารออกฤทธิ์นะครับ เช่นสารจำพวกฟลาโวนอยด์ซึ่งมีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบได้ อันนี้ถือว่าเป็นช่องทางและโอกาสใหม่ของคนไทยและประเทศไทย ในการสร้างผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพที่มีมูลค่าสูงเพื่อตอบโจทย์ที่ท้าทายของสังคมไทยและสังคมโลก เนื่องจากเบาหวานเนี่ย คนไทยเนี่ยมีการเป็นโรคเบาหวานในปัจจุบันเนี่ย 5 ถึง 7 ล้านคนนะครับ แล้วก็มีการประมาณการว่า 1 ใน 11 คนของประชากรไทยเนี่ยเป็นโรคเบาหวาน ทุกวันนี้เรามีประชากรอยู่ประมาณ 70 กว่าล้านนะครับ ดังนั้นคร่าวๆเลย 6 ถึง 7 ล้านเนี่ยเป็นประชากรที่ป่วยโรคเบาหวาน ปีหนึ่งๆเนี่ยทางรัฐบาลต้องจ่ายเงินมากกว่า 300,000 ล้านนะครับ ในการดูแลผู้ป่วยเบาหวาน ดังนั้นการที่ประเทศไทยสามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่มาจากสมุนไพร ซึ่งว่าเป็นจุดแข็งของประเทศเรา เนื่องจากประเทศเราอุดมไปด้วยสมุนไพรที่มีความหลากหลายทางด้านชีวภาพ แล้วก็เป็นจุดแข็งของประเทศ ดังนั้นการพัฒนาในส่วนนี้เลย ทีมวิจัยได้มองว่านำเอาตัวสมุนไพรที่สามารถจัดการต้านการอักเสบของเซลล์ โดยมุ่งเน้นไปที่การยับยั้งตัวโปรตีนที่เรียกชื่อว่า IL-1 เป็นตัวหลักนะครับ ซึ่งในส่วนผสมหลักก็มีสารสกัดมะขามป้อม สารสกัดจากเกากี้นะครับ แล้วก็สกัดจากราสเบอร์รี่ ซึ่งในองค์ประกอบที่ลงตัวบวกกับตัวสารตัวอื่นที่เราได้พัฒนาขึ้นเนี่ย เราพบว่าสามารถยับยั้งตัวโปรตีน IL-1 ได้เป็นอย่างดีในเซลล์หลอดเลือดแดงนะครับ ก็มีการติดตามด้วยระบบ PCR กระบวนการทางการแพทย์เพื่อมองไปในระดับเซลล์เลยว่ามันสามารถทำงานและออกฤทธิ์ได้จริง นอกจากนั้นนะครับ เราก็ยังมองไปถึงการกระตุ้นให้ตัวของพีปาแกมมาซึ่งมีผลโดยตรงกับการตอบสนองของอินซูลินกับกลูโคสนะครับ และเราพบว่า formulation ที่เราพัฒนาขึ้น โดยมีผลิตภัณฑ์ชื่อว่า Breezy นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์อาหาร functional food ละกันนะครับ หรือมองอีกด้านหนึ่งก็มีศักยภาพที่จะพัฒนาเป็นอาหารทางการแพทย์ ซึ่งปัจจุบันนี้ทีมวิจัยก็ได้รับการสนับสนุนเงินวิจัยเพื่อทำคลินิกวิจัยจาก TED Fund นะครับ ก็คือกระทรวง อว ที่เพิ่งมีการเปลี่ยนชื่อใหม่ ชื่อเก่าก็คือกระทรวงวิทยาศาสตร์นะครับ ในการส่งเสริมเพื่อให้ทีมวิจัยได้มีการศึกษาในเชิงของคลินิกวิจัยเนี่ย ถือว่าเป็นโฉมหน้าใหม่ และต้องขอขอบคุณไปยังทีมงานที่ผลักดันทุน TED Fund หน่วยงานของรัฐ ที่ให้ความอุดหนุนในเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าเราเป็นทีมวิจัยที่ต้องการมุ่งเน้นพัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อสังคมไทย แล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเศรษฐกิจของคนไทย ในการแข่งขันกับสังคมโลกนะครับ
ค่ะก็ผลิตภัณฑ์ BREEZY นะคะก็สามารถที่จะช่วยในการฟื้นฟูผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยก็คือว่านวัตกรรมอันนี้เราใช้ในการป้องกันการอักเสบรักษาอาการการอักเสบในระดับเซลล์ก็คือรักษาการอักเสบของเบต้าเซลล์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเบต้าเซลล์ในตับอ่อนเนี่ยเขาทำงานเป็นปกติ ก็เลยจะทำให้มีการผลิตอินซูลินซึ่งเป็นฮอร์โมนในการรักษาน้ำตาลในเลือดเนี่ยอย่างปกตินะคะนี่ก็เลยทำให้สามารถที่จะดูแลน้ำตาลในเลือดแล้วก็รักษาโรคเบาหวานได้ค่ะ ปลอกแคปซูลเนี่ยเรามีการใช้นวัตกรรมในส่วนของการทำ encapsulation นะคะก็คือว่าเราจะห่อหุ้มสารสำคัญเอาไว้ทีนี้พอเหมือนกับว่าพอเราทานอาหารเสริมเข้าไปเนี่ยก็จะทำให้น้ำย่อยในร่างกายเนี่ยค่ะมันเกิดการย่อยเปลือกแคปซูลออกไปอย่างช้าๆ ตัวยาสำคัญที่อยู่ในแคปซูลเนี่ยก็คือจะค่อยๆเกิดการปลดปล่อยที่เราเรียกว่าเป็นพวก slow release นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้ปริมาณของตัวยาที่อยู่ใน BREEZY เนี่ยอยู่ในร่างกายได้ค่อนข้างที่จะคงที่นะคะอันนี้ก็จะเป็นนวัตกรรมของตรงเปลือกแคปซูลที่เราได้พัฒนาขึ้นมาอันนี้ทำมาจากผงบุก ผงบุกเนี่ยค่อนข้างที่จะทนทานต่อกรดในน้ำย่อยของเราเราพบว่ามันมีแบคทีเรียตัวหนึ่งที่อยู่ในลำไส้ค่ะที่สามารถจะปล่อยเอนไซม์ออกมาเพื่อช่วยในการย่อยเปลือกตัวนี้นะคะในส่วนของงานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยเรามีผู้ร่วมทำงานวิจัยด้วยกันเนี่ยค่อนข้างเป็นทีมใหญ่นะคะมีทั้งตัวอุ้มเองที่เป็นนักเคมีซึ่งจะดูในส่วนของการทำสารสกัดนะคะมีท่านอาจารย์ดร.เกียงศักดิ์จากคณะแพทย์ที่สจล.อันนี้ท่านอาจารย์จะเก่งทางด้านทำ formulation นะคะก็คือจะทำอัตราส่วนของสารสกัดเพื่อให้เหมาะสมนะคะแล้วก็มีท่านอาจารย์ในหลายภาคส่วนอย่างเช่นทางด้านเภสัชนะคะแล้วก็ทางด้านคณะแพทย์ต่างๆเนี่ยก็จะช่วยในการทำ clinical trial ด้วยนะคะเราจะพบว่าเราจะมีการเลี้ยงเซลล์นะคะหลอดเลือดขึ้นมาแล้วก็ทดสอบกับ BREEZY ก่อนในห้องทดลองแล้วก็พบว่ามันสามารถที่จะรักษาเซลล์หลอดเลือดได้ดีอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งจากนั้นก็มาทดสอบในทาง clinical trial กับผู้ป่วยโรคเบาหวานด้วยนะคะแต่อันนี้ไม่สามารถบอกชื่อโรงพยาบาลได้นะคะคนที่ฉีดอินซูลินอยู่ก็สามารถทาน BREEZY ได้นะคะเพราะว่าก็คือทานควบคู่กันไปนะคะภายใต้การดูแลของคุณหมอแล้วก็พบว่าถ้าเกิดว่าเรามีการทาน BREEZY ควบคู่กับการฉีดอินซูลินก็คือจะช่วยในการทำให้น้ำตาลในกระแสเลือดเนี่ยกลับเข้าสู่สมดุลได้เร็วขึ้นนะคะ คนที่เป็นไตเนี่ยเราพบว่าทานได้นะคะเพราะคือในส่วนของตัวยาที่ใช้ในการรักษาจริงๆเนี่ย คือต้องบอกก่อนว่าที่มาหรือเบื้องหลังของ BREEZY เนี่ยมันจะไปช่วยในการยับยั้งการอักเสบในระดับเซลล์ เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเซลล์ตับอ่อนเนี่ยผลิตอินซูลินได้ดีใช่ไหมคะ ภาวะน้ำตาลในเลือดเนี่ยก็จะหายไปนะคะ ทีนี้มันก็จะไม่มีการขับอะไรเพื่อไปถึงไต รวมถึงว่าสารของเราเนี่ยเป็นสารสกัดจากธรรมชาติทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยไตมันก็จะพอเรากิน BREEZY ไปเรื่อยๆเนี่ยตับอ่อนทำงานดี มีการ ฟื้นฟูตับอ่อนได้ดี เพราะฉะนั้นเนี่ย ไตก็จะไม่ได้ทำงานหนัก ขอแนะนำตรงนี้ว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เพราะฉะนั้นในส่วนของ BREEZY เนี่ยแนะนำว่าให้ทานภายใต้การดูแลของแพทย์นะคะ ก็คือว่า แนะนำว่าให้ทานควบคู่ไปกับยาของคุณหมอดีกว่าอย่างนี้นะคะ การรักษาโดยใช้ BREEZY เนี่ยเราจะไม่ได้ขับน้ำตาลออกมา ในกระแสเลือด BREEZY เนี่ยไปรักษาการอักเสบในเซลล์ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าน้ำตาลตกมันก็เหมือนกับว่ามันจะเป็นเอฟเฟกต์ของตัวยาตัวอื่น อุ้มว่าอย่างนั้นนะ เพราะ ว่ายาในโหมดยาตัวชนิดอื่นเนี่ยมันจะไปทำให้ดึงน้ำตาลในเลือดออกมานะคะคนละโหมดกัน อย่างที่บอกไปว่าโหมดการทำงานของ BREEZY เนี่ยมันจะไปต้านการอักเสบในระดับเซลล์เพื่อ ทำให้อินซูลินเนี่ยผลิตออกมาได้อย่างปกติ อินซูลินก็จะไป detect ใช่ไหมคะว่าตอนนี้น้ำตาลในเลือดมากหรือน้อยยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ย